มาติดตามเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านในชุมชนโยธินพัฒนา3นะครับซึ่งเขาบอกว่าได้รับผลกระทบนะครับจากกรณีที่มีการปิดกั้นถนนซึ่งเส้นทางดังกล่าวใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับคือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดกั้นถนนสาธารณะซึ่งแต่เดิมทีถนนสายนี้บรรพบุรุษของพวกเขาได้ร่วมกันบริจาคเพื่อใช้สร้างเป็นถนนสาธารณะครับ เสียงเรียกร้องจากชาวบ้านชุมชนโยธินพัฒนา 3 เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีมากกว่า100หลังคาเรือนได้ถูกปิดกั้นถนนสัญจรเข้าออกที่พวกเขาเคยใช้เดินทางกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนทำให้เกิดความเดือดร้อน
เป็นลักษณะแบบว่าที่ปู่ย่าตายายเขา ยกให้แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆก็มาปิดกั้นพวกเรา เราตอนนี้เดือดร้อนจริงๆปลูกบ้านก็ยังคาราคาซังอยู่เลยตอนนี้
ตอนนี้เขายิ่งแรงขึ้นก็คือเอาไม้มาปิดกั้นตลอดเวลาเราเข้าออกไม้กระดกตลอดเวลาเดินทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก ก็ต้องลำบากอะค่ะไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
พอเรามีการร้องเรียนไปที่มูลนิธิใช่ไหมคะเขาก็เอาออกเขาก็อ้างว่าตรงเนี้ยกั้นเพื่อ ไม่ให้ ป้องกันภัยทรัพย์สินของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนข้างในเขาเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาไปไม่ได้นะคะพี่เขาไม่มีทางไป
ทีมข่าวนิวทีวีได้ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านและอดีตข้าราชการกรมที่ดินที่ร่วมกันตรวจสอบเรื่องนี้ให้ข้อมูลว่าเดิมทีที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ไร่นาที่ชาวบ้านได้ร่วมกันอุทิศเพื่อให้มีถนนไว้สัญจรแต่มีเพียงบางส่วนที่ไม่ได้บริจาคเช่นที่ของนายผ่านดีชุ่มซึ่งบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์และได้โอนให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์ดูแลโดยมูลนิธิไม่ได้ปิดกั้นหรือห้ามชาวบ้านไม่ให้สัญจรผ่านแต่ภายหลังที่มูลนิธิได้ปล่อยให้บริษัทเอกชนเข้ามาประกอบธุรกิจกับปิดกั้นไม่ให้ชาวบ้านเข้าออกได้โดยชาวบ้านได้มีการเรียกร้องถึงหลายครั้งแต่ก็ยังเหมือนเดิมจนครั้งนี้ได้รวมตัวกันเข้ายื่นหนังสือต่อคสช.ให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและจากการพิจารณาทางกฎหมายถนนเส้นนี้ก็จะต้องเป็นถนนสาธารณะ
ชาวบ้านบางส่วนที่อยู่ด้านหลังนั้นเขาก็ยกส่วนหนึ่งให้เป็นทางสาธารณะ แล้วด้านหน้าอีกส่วนหนึ่งเขาก็ยกให้เป็นทางสาธารณะ มีเจตนาเจตจำนงตรงกันที่จะต้องให้ที่แปลงนี้เป็นทางสาธารณะตลอดแนว เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากการใช้ประโยชน์พิจารณาจากข้อเท็จจริงพิจารณาจากข้อกฎหมายแล้ว ที่แปลงดังกล่าวที่เป็นของมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์เนี้ย เป็นที่สาธารณะโดยสภาพแล้ว เพราะชาวบ้านใช้กันมาตลอดและปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ซึ่งเมื่อเป็นที่สาธารณะโดยสภาพแล้ว ใครก็ตาม ไม่มีสิทธิ์มาปิดกั้นที่จะทำให้ทางสาธารณะนั้นลดน้อยถอยลงหรือเปลี่ยนแปลงโดยเด็ดขาด
บทสรุปสำหรับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ทีมข่าวอาชญากรรมนิวทีวีรายงาน